สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ หายไป สิบสอง ปีไม่รับงานละครเพราะน้ำหนักขึ้น อดีตนางเอกดังติ๊กกัญญารัตน์หายไป สิบสอง ปีย้ายไปอยู่ญี่ปุ่น เป็นอีกหนึ่งอดีตนางเอกสาวหน้าหวานมากฝีมือติ๊กกัญญารัตน์ที่ทิ้งงานละครไว้ร่วม สิบ ปี พร้อมผันตัวเองไปทำเบื้องหลัง อย่างรายการท่องเที่ยวชื่อดังที่ทำมานานกว่า สิบสาม ปีแล้ว ชีวิตเป็นยังไงบ้างไม่ค่อยได้เห็นหน้าเลย จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ค่อนข้างจะบินไปบ่อย เดือนหนึ่งทำได้ สี่ถึงห้า เทป บินไปทีก็อยู่สัก สิบ วัน หลังๆเริ่มอยู่นานหน่อย สอง อาทิตย์ แต่ที่คนเข้าใจว่าหายไปหมายถึงละครไม่เห็นหน้าเลยกี่ปีแล้วคะ เรื่องล่าสุดเลยคือหยกลายเมฆ ประมาณ เจ็ด ปีแล้วค่ะ เพราะอะไรคะถึงไม่รับละครแล้ว จริงๆอยากเล่นนะ แต่ว่าไม่ได้รับเล่นอาจเป็นเพราะว่าเด็ก พอถึงช่วงวัยหนึ่งของวัยรุ่น ที่เราทำงานตั้งแต่เลขหนึ่งจนมาถึงเลขสามเนี่ยมันตัน ช่วงนั้นนักแสดงไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ เขาก็ใช้เราซ้ำๆ เรารู้สึกว่าทำงานมาตั้งแต่สิบกว่า เรารู้สึกว่าเหนื่อย เราอยากเบรก แต่ไม่คิดว่าจะเบรกเปลี่ยนชีวิตอีกนานเลย แล้วก็มีคนติดต่องานละครมาบ้างไหมคะ ก็มีคนติดต่อละครเข้ามานะคะ แต่ด้วยความที่ตัวเราไม่พร้อมในด้านร่างกาย เพราะเราเดินทางบ่อยแล้วก็น้ำหนักขึ้นด้วย เลยไม่มั่นใจ รู้สึกเสียดายไหม เพราะดาราในรุ่นของพี่ทุกวันนี้ เขาก็ยังเป็นนางเอกได้อยู่ ถ้าณวันนี้บอกเลยว่าเสียดาย เพราะมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้ เพราะอายุเราเยอะขึ้น ต่อไปเราก็ลงไปเล่นละคร เรารู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อเราแล้ว เพราะเราโตเราทิ้งช่วงไป เราเสียดายเราทิ้งตรงนั้นไปทำไม แทนที่จะโกยตรงนั้นไปก่อน ให้คนดูเขาได้อิ่มกับเรามากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยผันตัวเอง ตอนนี้ก็เสียดายที่มันย้อนกลับไปไม่ได้ แล้วถ้าย้อนกลับไปได้จะพักไหม ไม่พักค่ะ คือถ้ามีคนชี้แนะว่าให้เราทำคู่ขนานกันไปได้ เราคงไม่เบรกตัวเอง ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ